เห็นบ่าวพระแม่
ไหนผ่านมาได้ไง
แต่ว่าภาษาน้ำอายบอก
เอา หมายเลข
แต่ว่าพระแม่น้ำอายบอกเป็น
7หมายเลข 7 ใกล้เคียง
สอนลองเล่น
หมายเลข7หมายเลข 11หมายเลข11โอ้โห ไม่ต้องมองนะ หาเรื่อยๆหาเรื่อยๆค่อยๆไปค่อยๆไป หมายเลข11หมายเลข12ใกล้ หมายเลข11หมายเลข12ใกล้เคียงไอ้ทิพย์6เยอะแพ้นะยาย6ไอ้6ยาย6มา
น้องมันสาวผู้บ่าวบ่กัน
หมายเลข15หมายเลข 5
แล้วหรือดีหรือ
หมายเลข15กับ14หมายเลข15กับ14
หรือดี
ใกล้ใกล้ใกล้แล้วอึดอึดไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆหมดยกมือ14กับ15 14กับ15 14กับ15ไปเรื่อยๆไม่ต้องรีบ <laughs> อย่าอ้วกนะอ้วกแพ้นะ10 15ตอนนี้มาลุ้นกัน14 15ใกล้แล้วใกล้แล้วหายใจมั่งหายใจมั่ง หายใจมั่งเอ้าไม่เข็มเติมน้ำปลา <laughs> ใจเย็นๆไอ้เจ้าแดง14 14 14 15 14 15 14 15 14 15 14 15มา เอาจ้ายังอีกนิดเดียวเอามาเฮ้ยทางนู้นล่ะทางนู้นล่ะทางนู้นดูด้วย14 15เอา มา มองทางนู้นด้วยมองนู้นด้วย หมดยังหมดยัง14 14ทางนู้นด้วยดูนู้นด้วยนะดูนู้นด้วย เอา ใกล้ใกล้ว้าวลวดลวดเอา ต่อให้หมดปากต่อให้หมดปากอ้าปาก อ้าปากชนะ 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 อ้าปากชนะเอาหมายเลข14เอาเยอะเยอะยกมือ เยอะเยอะเยอะ เยอะ เยอะ ตอนนี้ได้หมายเลข15 14เป็นที่หนึ่ง เอา เตรียม หมายเลข2หมายเลข15ให้ที่สองไหม อ๋อ ไอ้ที่สองต้องเอาใหม่อีกไหม ขออีกชามไหม ฮะ ฮะอ๋อยังเหลืออยู่ เอาเกียร 1 2 3เอาเป่ากินหาเลขที่สองหมายเลขสองคนที่สอง รอทานมันหมดทานมันหมดเอา เห็นไป เอา เมา หมายเลข2ได้แล้วหมายเลข15 10เป็นที่หนึ่งยึดกินยึดกินยึดกรรมการก็ดูด้วยสิ กรรมการ ฮะ
โสดไหม
3คนแล้วเหรอ
ผู้ชายทางหรือเมียอยู่บ้านไอบ่ได้มานำผู้บ่าวเมียเบอร์บ่เด้อ
เอาครบ 14 15
ทำสินอกใจเมียเศร้าเด้ออย่าหาทำมันสิเป็นเวรกรร
เลข 4เลข 4เลขที่ 3
มคนสิเว้า เนื้อหา
14
เอานะคะเราก็ได้ผู้ชนะเรียบร้อยนะคะ
หล่อสำใดน้องก็บ่เอาดอกบ่ต้องมาหยอกอายมีพันยา
14 ได้ที่ 1 15 ได้ที่ 2
สู่พวกเขาแค่อายสิรับมา
แล้วก็หมายเลข4ได้ที่3อันนี้นะคะก็ขอเชิญแขกผู้มีเกียรติทุกท่านประจำครกนะคะแล้วเดี๋ยวเชิญผู้ที่ได้ที่1 2 3นะคะ ไม่รับตรงนี้หน้า
เรียนเชิญนะครับ ด้าน เรียนเชิญนะครับทุกท่านนะครับรับของที่ระลึกจากท่านนายกอบจนะครับเรียนเชิญนะครับ เรียนเชิญทุกท่านนะครับ เดี๋ยว ท่านที่รับของที่ระลึกนะครับเพื่อไม่มีการ ครับท่านยืนอยู่ที่ตำแหน่งตัวเองนะครับท่านยืน รับของที่ระลึก ยืนตำแหน่งตัวเองเลยครับยืนตำแหน่งตัวเองเลยครับท่านที่ได้รับของที่ระลึกนะครับยืนตำแหน่งตัวเองครับ ที่ชนะเดี๋ยวเราลงข้างล่างครับ เดี๋ยว รับของที่ระลึกยืนตำแหน่งตัวเองเลยครับรับของที่ระลึกยืนตำแหน่งตัวเองไว้เลยครับ ขออนุญาตเรียนเชิญ ขออนุญาตเรียนเชิญท่านดร.กิตวิชัยชัยพรท่านนายอำเภอเมือง ครับ ขออนุญาตเรียนเชิญท่านดร.ตอนนี้สถานการณ์เคลียร์แล้วครับลงข้างล่างได้แล้วครับทุกท่าน เมื่อกี้นี้ชุลมุนมากตึงต้องให้ยืนอยู่ข้างบนนะครับทุกท่านผู้เข้าแข่งขันลงมาได้แล้วตอนนี้สถานการณ์เคลียร์เรียบร้อยแล้วครับ 1 2 3เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ ตอนนี้นะครับรับของที่ระลึกนะครับ จากท่านดร.นะครับจากท่านดร.กิตวิชัยชัยพรสิริท่านนายอำเภอเมืองนครปฐมนะครับ
ขอให้สิ่งนั้นจงพลันสำเร็จจงสมปรารถนาจงสมหวังสามสองจงทุกประการด้วยเถั
15ท่านนะครับ 15 ท่านนะครับ ลำด บิแรกนะครับคุณปนกรรุจิชัยธรรมกุลครับ
ด สาธุสาธุเอ้าตอนนี้มองที่
รับของที่ระลึกจากท่านนายอำเภอครับ
5 วางแล้วขอสัก100พอเถอะแม่เอ้ยสำหรับคืนนี้เพราะว่าคุณพ่อคุณแม่คุณพี่คุณน้องมาร่วมกันปูธูปเทียนและแผ่นทอง
ครับท่านต่อไปครับคุณธนวัฒน์จิตกรุณาวงศ์ครับ
เจ็บเข่งเลยทีเดียวนะเอ้ามาทางนี้ก่อนบันทึกลงในใบบุญก่อนครับเอาอะไรมาถวายเนี่ย ดอกกล้วยไม้เอากล้วยไม้มาอีก2 นอแล้ว
มาไกลนะครับจากกทมเลยนะครับขอบคุณนะครับ
วันนี้กล้วยไม้สไลด์เข่งเลยทีเดียวสดๆเลยนะสำหรับท่านใดจะมาปิดทองกราบไหว้ขอพรองค์หลวงพ่อทาวันแรกๆในกล้วยไม้สดจริงก็สดทุกวันนะเพราะว่ามีเจ้าภาพถวายกล้วยไม้ทุกวันวันละ2เข่งบ้าง3เข่งบ้างสำหรับเช้าวันนี้นะตั้งแต่รับมานี่รู้สึกว่าประมาณ 5เข่งแล้วเพราะฉะนั้นกล้วยไม้วันนี้ก็เก็บไว้อย่างดี
ลำดับต่อไปนะครับ น้องแนนซี่ครับน้องแนนซี่ดาวประจำบางแคเรานะครับ ครับลำดับต่อไปคุณจตุรงค์นะครับ คุณตูนจตุรงค์นะครับลำดับต่อไปจากศรีสะเกษนะครับ
เพื่อที่จะได้เตรียมความพร้อมน้อมต้อนรับนะพ่อแม่พี่น้องท่านสาธุชนคนใจบุญที่จะเดินทางมาปิดทองหลวงพ่อทาวัดพันหินแในวันนี้
ครับลำดับต่อไปคุณบุญชูมาวิรัตครับ คุณบุญชูมาวิรัตจากอุดรธานีนะครับจากอุดรธานี
นะ บางท่านก็อาจจะนำเอา ดอกบัวมาถวายก็แล้วแต่ศรัทธาของท่านนะไม่มีการบังคับกฎเกณฑ์บางคนก็อาจจะนำดอกดาวเรือง
คุณบุญชู มาวิรัตนะครับ ลำดับต่อไปนะครับ
มาถวายเป็นพวงมาลัยถวายดอกมะลิเป็นพวงมาลัยแก่หลวงพ่อทาเพราะฉะนั้น
คุณสมศักดิ์คงคารัศมีนะครับลำดับต่อไปคุณสมศักดิ์คงคารัศมี
ท่านชอบอย่างใดก็นำมาถวายได้นะครับไม่จำกัดนะ
ลำดับต่อไปคุณสำรวย
ถ้าเป็นไม้มงคล
จาก
ต้องถวายคู่กับ
กทมบางแคนะครับคุณสำรวยจาก
ธูปเทียนและแผ่นทองก็อย่าลืมนะท่านที่เดินทางมาถึงใหม่
บางแคกทมครับ ลำดับต่อไปนะครับ